ไอ้พวกที่ดูดคลิปกูไปมึงพาดหัวให้มันดีๆนะเว้ยฮ่าอย่าพาดหัวเรียกตีนนะฝากนะไอ้คนที่ดูดคลิปผมไปใช้เนี่ยนะ คือพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยพาดหัวล่อตีนให้กูตลอดเลยอ่ะ พาดหัวให้มันดีๆสุภาพสุภาพหน่อยได้ไหมอย่าหางานให้กูนักเลยชิบหายแล้วเวลาคนเข้าไปด่ากูก็มึงไม่เคยลบออกเลยนะไอ้สัสถ้ากูตรวจเจอนี่กู report แล้วนะ ถ้ากูเจอนะ ใครที่ดูดคลิปกูไปแล้วปล่อยคนลุมยำลุมด่ากูนะกูจะ ร้องเรื่องลิขสิทธิ์นะกูจะให้ปิดช่องมึงนะกูชักก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย มึงได้ประโยชน์ได้เงินจากกูเยอะแยะไปหมดไอ้สัตว์ดูดคลิปกูไป เอาไปเผยแพร่ต่อได้ค่าโฆษณาเยอะแยะหมดไอ้สัตว์เวลากูโดนด่าไม่เคยเถียงแทนไม่เคยลบออกไม่เคยดูแลกูเตือนครั้งสุดท้ายนะตอนนี้กูจะร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะกูถือว่ามึงละเมิดกูนะไอ้เหี้ย ช่องมึงคนดูมากกว่าช่องกูอ่ะ ขนาดกูยัง รู้เลยว่ามีรายได้เข้ามาแล้วพวกมึงจะได้ขนาดไหนกันนะแต่มึงไม่เคยสนใจมึงสนอย่างเดียวว่าจะได้เรตติ้งเย็ดแม่ง พาดหัวข่าวไอ้เหี้ยเรียกตีนนี่กูบางทีกูไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะเรื่องมึงเรื่องกูไม่ได้พูดเลยนะไอ้สัตว์พวกมึงเริ่มเยอะกันไปแล้วนะ กูเจอกู report จริงนะเว้ยกูบอกต่อตรงๆนะกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งสันดานเสีย รับแต่ ผลประโยชน์อ่ะแต่ไม่รับผิดชอบอ่ะกูจะเริ่มปิดทีละช่องเลยคอยดูนะกวนตีนมากนะพวกมึงไอ้เหี้ย พาดหัวข่าวเหี้ยอะไรแบบนั้นไอ้สัตว์กูไม่ได้พูดแบบนั้นมึงก็ไปพาดแล้วจนกูเสียหาย คนบางคนแม่งไม่ทันได้ฟังเลยว่ากูพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแม่งก็ด่ากูเละมึงก็ไม่ลบปล่อยไว้ให้คนทะเลาะกันอีกใครเจอช่วยบอกแจ้งมาด้วยนะว่าแม่งมีคนด่าผมอยู่ตรงไหนแล้วแม่งไม่ ไอ้เจ้าของมันไม่ยอมลบออกไม่ยอมเถียงแทนไม่ยอมอธิบายไม่ยอมแก้เนี่ยนะ กูจะให้แม่งถูกปิดช่องให้หมดเลยก็ดูได้สัตว์กูสาเออใจดีนะอ่ามึงอยากจะดูดคลิปไปก็ดูดไป แต่มึงแม่งเอาเห็นแก่ได้ชิบหายสันดานแม่งเหี้ยกันหมดอะเอาแต่ประโยชน์ไอสัตว์คนอื่นจะเดือดร้อนแม่งไงไม่สนใจอะกูเตือนนะอย่าหากูเคี่ยวไม่ได้นะ ผมไม่เคยหวงนะคุณเห็นไหมผมเคยสนใจนะมึงอยากดูก็ดูดเข้าไป แต่เหี้ยมึงไม่เคยรักษาผลประโยชน์ให้กูเลยสัตว์เอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวกูเกลียดด้วยคนมนุษย์พวกนี้นะอะไรที่แม่งเป็นประโยชน์ตัวมันแม่งเอาไว้หมดอะ แล้วมีการพาดหัวแบบนี้ไอ้เหี้ยคนก็เข้าไปดูกันเยอะแยะเลย พอเข้ามาดูไม่มีอะไรมันด่ากูอีก แล้วมันก็คิดว่าเป็นเพจกูด้วยสิทำไมนะหลายคนก็มาหวัดดีเฮียมาร์คกูไม่ใช่เป็นเพจกูเลยนะแต่มันคลิปกูกูไม่เถียง เขาก็คิดว่าเขากำลังคุยอยู่กูอยู่ไอ้สัตว์ก็ปาว่ากูยิงอีกแทนที่มึงจะไปตอบเออพอดีคลิปนี้เฮียมาร์คเขาไม่ได้มาเราดูดคลิปมาช่วยชี้แจงให้กูหน่อยเขาก็หากูยิงไอ้สัตว์คุยด้วยไม่ตอบเย็ดแม่มึงทำไมเงินเวลาเงินมึงรับได้แต่ว่าความรับผิดชอบไม่มีวะกูไม่เข้าใจ พอมีโฆษณาเข้ามึงเอาเว้ยได้เงินเท่าไหร่เอาหมดแต่ที่มันจะช่วยปกป้องกูมึงไม่เคยทำอ่ะช่องหัวควยพวกนี้ไอ้สัตว์เห็นไหมสันดานแม่งเสียประเทศเจริญได้ไงวันนี้คุณไม่เคยเคารพสิทธิของคนอื่นเลยถึงเวลากูไลฟ์จบแม่งดูดเลยนะบางทีกูยังไม่รู้เลยบางบางช่องมันใช้ชื่อเดียวกับกูอีกนะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้ใครเป็นเจ้าของช่องใช้ชื่อผมด้วยนะกูเลยงงเลยตกลงกูไปทำคลิปไว้หน่อยคนก็คิดว่าเป็นกูอีกมึงต้องชี้แจงเออคลิปนี้นะ เป็น ใครเป็นแอดมินมึงก็ต้องเปิดเผยตัวตนด้วยเด็ก ไอ้เหี้ยเขาก็นึกเป็นกูสันดานเสียพวกเนี้ยคือเอาแม่งทุกอย่างไอ้เหี้ยแม่งไม่เคยเลยที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นเขาอะช่องแม่งเยอะจนบางทีคนแม่งไม่รู้จะติดตามช่องไหนช่องไหนความต่อเนื่องไม่มี ไม่เคยเลยที่จะชี้แจงมีบางครั้งที่เอารูปกูไปคู่กับเออเนี่ยนะ ไอสัตว์จะหาเรื่องให้กูอีกพวกเราช่วยรายงานให้ผมหน่อยกันนะเจอเวทที่แม่งก๊อปปี้ผมนะแล้วแม่งพลาดหัวหน้าเกียรตินะรายงานไปเลยว่าละเมิดลิขสิทธิ์ให้แม่งถูกปิดช่องไปเลยคือบางครั้งมันเฮ้ยมันเรามันต้องอย่าละเมิดกันมากจนเกินไปนะให้มัน ถนอมผมหน่อยเว้ยเฮียแม่งไม่ใช่แม่งเป็นปลิงดูดเลือดกูไอ้ชิบหายผมเริ่มเห็นมันเยอะเกินไงวันนี้ผมเปิดขึ้นมาอ๋อไอสัตว์แม่งรูปกูหลายหมดเต็มหมดเลย ชักเริ่มเยอะกันไปแล้วพวกมึงไอ้เหี้ยนั้นฝากไว้นะคนเราเฮ้ยบางที ผมว่าแม่งแมนแมนแฟร์แฟร์อยู่แล้ว ไม่เคยเอาเปรียบใครเลยอ่ะแต่มีแต่คนมันจะเอาเปรียบผมมาสูบเลือดสูบกินเกาะ แต่ไม่เคยเลยแม่งที่คิดจะปกป้องกูผมว่าพวกเราถ้าเจอช่วยด่าผมหน่อยนะของผมมีช่องเดียวที่เป็นผมทำเองก็มีแค่ช่องนี้ที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะพิทบูภาษาอังกฤษเนี่ยใน YouTube เนี่ยของผมแน่นอนก็มีคนเดียวผมทำอยู่แค่ช่องนี้ช่องเดียวนี่นะที่เหลือก็คือดูดไปทั้งนั้นน่ะมีไปเป็นสิบแต่ว่าแม่งไม่เคยเลยที่เอ้ยคุณโชว์ชัวร์นะว่าอันนี้ ให้เครดิตหน่อยว่าเออนี่นะดูดมาจากไหน ไม่เคยให้เครดิตกูก็ไม่ว่านะไอ้เหี้ย เออให้เครดิตหน่อยว่าเออนี่เอามาจากไหนอะไรเขาอย่างน้อยเขาจะรู้ว่าเออนี่มันเป็นการ ดูดมานะ นี่มึงเนียนเป็นกูไปเลยไอ้เหี้ยนะครับมันเริ่มเยอะไงพวกเนี้ย เห็นกูใจดีมึงก็แม่งไม่เคย ใจดีกลับมั่งเลย ใส่เครดิตให้หน่อยกูก็จะไม่ว่าเลยเออนะว่า ต้นฉบับอธิบายให้เข้าใจนะว่าต้นฉบับมาจากไหนใช่ไหมกูก็เข้าใจเออมันคนมึงจะทำรายได้กูก็ไม่อยากจะไปเดี๋ยวหาว่ากูหวงก้างอิจฉาริษยาใช่ไหม แต่บางทีมันชักเริ่มเยอะเริ่มเริ่มเละเทะไงความรับผิดชอบมันไม่มีอ่ะด่าไปเลยที่ของผมนี่มาร์คพิทบูใน YouTube อ่ะมีแค่อันเดียวนี่นะที่ผมทำใครจะบ้าบริหารได้หลายช่องอ่ะใช่ไหมผมก็มีช่องเดียวนี่นะใครจะบ้าไลฟ์สดแม่ง YouTube ห้าหกช่องเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไปมาผมจะเดือดร้อนจะซวยงานเข้าอ่ะผมผมมีช่องเดียวอ่ะเวลาผมพูดไปมันก็ตัดออกอีก ใช่ไหม บอกไอ้ของผมนะช่องมาตรฐานช่องนี้นะที่เหลือมันไม่ใช่ของผมนะแม่งตัดออกอีกไอ้เหี้ยคิดดูอ่ะ มันพยายามเนียนว่ามันคือเป็นผมอ่ะมันอันนี้มันชักเริ่มเยอะเกินไปแล้วไง คนเขาเข้าใจผิดผมจะมีเวลามานั่งใส่ปกใส่เปิกอะไรเนี่ยไม่มีปัญญาหรอกถ้าลูกไม่ทำให้ก็ไม่มีปัญญาทำช่องผมมันไม่แทบจะไม่มีปกแม้รูปเดิมๆอันนี้พูดให้เข้าใจไงว่า สังคมไทยเนี่ยมันถ้าไม่เคารพสิทธิซึ่งกันและกันเนี่ยนะมันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่แต่คนจ้องจะกอบโกยเอาเปรียบคนอื่น ไม่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมบ่นเยอะไปแล้ววันนี้ อุตส่าห์จะบรรยากาศวันเสาร์ชิวๆ วันนี้ที่ฟิตเพราะอะไรเพราะตื่นแต่เช้า ออกไปทำภารกิจข้างนอกมาแล้วกลับมาร่างกายมันตื่นแล้ว มันก็เลยถ้าตื่นนอนใหม่ๆก็จะไลฟ์แบบแบบคนเพิ่งตื่นนอน แต่นี่ผมออกไปโดนแดดโดนอะไรมาแล้วเนี่ยความร้อนอุณหภูมิร่างกายมันขึ้นแล้วมันตื่นแล้ว ผมดูบางหลายๆคลิปคนดูเป็นแสน ใช่ไหมพวกเราถ้าเจอนะ นะถ้าเจอนะเราเปิดเห็นเนี่ยช่วยไปคอมเมนต์บอกเขาหน่อยว่าเฮ้ย คุณหัดรับผิดชอบหน่อย ดูดคลิปมาให้เครดิตหน่อย อย่าไปเนียนทำตัวเป็นผมอ่ะมันน่าเกลียดไอ้ห่าผมไม่อยากจะไปเล่นเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเพราะว่าเขาก็ช่วยเผยแพร่ แล้วก็เขาก็มีรายได้ก็เป็นเรื่องดีผมก็บอกแล้วผมอยากสร้างงานสร้างอาชีพถ้าเกิดเขาได้มีรายได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเพราะผมไม่สามารถแจกเงินใครได้หรอกแต่ถ้าบางทีทำกันแบบไม่รับผิดชอบอ่ะเอาแต่ได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องด่ากันหน่อยแล้วครับผมเข้าใจไงบางคนอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมบางทีการหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำบากเหมือนกันแต่โอเคของผมพอดีไม่ห้าม พอไม่ห้ามก็เอากันใหญ่แล้วชักก็เริ่มเยอะเกินไปละเหมือนบางคนบางทีนะน่าเกลียดกว่านั้นนะ คลิปผมลงจบแม่งก๊อปทั้งข้อความผม ก๊อปทั้งรูปมันผม แล้วก็เอาไปลงที่ของตัวเองเลยนะเฮีย <laughs> เนี่ยคือทำไปทำอะไรครับมันคือ เพจของคุณคือเฟซของคุณนั้นคุณควรจะต้องทำอะไรที่มันเป็นความคิดตัวเองบ้าง ไม่งั้นคุณไม่ได้คุณจะโต บางทีบางคนผมเห็นไอ้ผมโพสต์ไปว่ารูปก็กู คำข้อความก็กู มึงเอาไปทั้งดุนเลยแล้วก็แปะที่เฟซมึงไอ้ยี่หมาเมื่อมึงไม่แชร์ไปวะกูไม่เข้าใจ แล้วถ้ามึงอยากกันนั้นมึงก็แชร์ไปก็ได้นี่ จริงป่ะ ก็แชร์ไปดิ ทำไมจะต้องก๊อปไปด้วยเซฟรูปไปแล้วก็ก๊อปข้อความไปโพสต์คุณไม่อายเหรอวะ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆเหรอวะบางทีผมอาจจะเอารูปคนอื่นเข้ามาแต่ว่ามันรูปก็มันกระฉิโชว์เป็นรูปของใครก็เห็นอยู่ แต่ข้อความอาจจะเป็นเกียรติก็คือ เรามีรูปเขาเนี่ยเราไม่ได้ไปตัดโลโก้เขาออกก็ปล่อยโลโก้เขาไว้เห็นว่าเออนี่นะ แล้วเราก็เขียนเสริมให้ ก็เหมือนเขาเป็นคนเปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยอย่างช่องแปดเขาเปิดประเด็นเรื่องต่ออายุราชการแล้วก็เอาเข้ามา แล้วก็เขียนเสริมไปในความคิดเราก็แสดงว่าในคนที่เปิดประเด็นคือช่องแปด หรือว่าเว็บเพจอีฮาเนี่ยเขาเปิดประเด็นมาเราก็เอาของเขามารูปเขามาแล้วก็เขียนประเด็นเสริมไปแต่เราไม่ได้ไปก๊อปปี้เข้ามา แต่อย่างน้อยให้เครดิตไว้เนี่ยนะคนที่เป็นคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาคืออีฮากับช่องแปดนะแต่ส่วนที่ข้อความก๊อปปี้นี่ผมเขียนของผมเองมันก็คือการช่วยเสริม สนับสนุนข่าวที่เขาเป็นคนเปิดประเด็น เอออย่างเงี้ย เออบางอันไม่มีรูปมาไม่มีรูปเครดิต เขาไม่ได้ใส่เครดิตไปที่รูปเราก็ต้องใส่เพิ่มให้เขาแต่ถ้าเขามีเครดิตที่รูปบางทีก็ไม่จำเป็นต้องใส่เราก็เห็นอยู่แล้วว่าต้นฉบับมันมาจากไหนอย่างเงี้ยมันทำอย่างมีความรับผิดชอบ ยิ่งผมเป็นเพจใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าการที่ผมไปเอารูปเข้ามาลงโพสต์ต่อเนี่ยมันก็ช่วยโปรโมทโลโก้เขาใช่ไหม เพจผมก็ไม่ใช่มีคนดูน้อยๆนี่ เรา save รูปเข้ามาลงเนี่ยผมว่าเจ้าของรูปเขาน่าจะดีใจนะ ใช่ไหมเพราะว่าอย่างน้อยเขาใส่โลโก้ไว้ในรูปเนี่ยแสดงเขาต้องการอยากให้เราช่วยโปรโมทโลโก้เขา ช่องแปดช่องอีฮาช่องสืบจากข่าว ผมคุยกับสืบจากข่าวบอกพี่เอารูปไปใช้โอ้ยเอาเลยเอาเลย ช่วยโปรโมทให้ผมหน่อยใช่ไหม ผมขี้เกียจทำรูปเองผมเอารูปพี่มานะบอกเอาไปเลย แต่ผมไม่ได้ไปตัดไอ้โลโก้พี่ออกนะบอกดีดียิ่งดีเลยมีโลโก้ผมไปอยู่โพสต์คุณมาร์กมันจะยิ่งคนดูเยอะขึ้นคนจะได้รู้จักอย่างเงี้ยเออเราช่วยโปรโมทเขาเพราะเขาทำรูปมาอย่างสวยเราเอารูปเขามาใช้เนี่ยแล้วเรามีโลโก้เขาอยู่เนี่ยใช่ไหม เขาเจ้าของรูปเขาต้องดีใจอยู่แล้วรูปผมบางทีลูกน้องทำให้ มีข้อความคำคมที่ผมพูดไว้ใส่โลโก้ pitbullzone ไอ้เหี้ยแม่งตัดออกเฉยเลยแล้วเอารูปผมไปใช้นะ แต่ตัดโลโก้ออก ไอ้เหี้ยมันก็ยังทำกันอีกนะผมไม่หวงนะรูปผมนะมันมีลูกน้องทำขึ้นมาแล้วมันมีโลโก้ผมอยู่เนี่ยคุณเอาไปใช้ได้เลย เจ็บเอาเลยดูดไปเลยเอาไปโพสเลย เพราะยังไงมันก็เป็นโลโก้เป็นคำพูดของผมใส่ชื่อผมอยู่ แล้วทีมงานผมทำขึ้นมาก็คุณก็ไปใช้ได้ ไม่ห้ามอยู่แล้วเพราะเขาใส่โลโก้ไว้แล้วฉะนั้นเขาก็พร้อมที่จะเผยแพร่อยู่แล้วแต่บางคนแม่งเห็นกูใจดีแม่งเอาโลโก้ตัวเองทับไอชิบหาย หน้าด้านจริงๆผมรู้แล้วไอ้คนที่เขาทำรูปเนี่ยเขาใส่โลโก้เพราะต้องการจะโปรโมท เรามาช่วยโปรโมทให้เขามันก็เป็นผลดีกับเขาเองเนี่ย เพราะคนอยากรู้ต้นฉบับข่าวนี้มาจากไหนเขาก็ไปที่เว็บ ที่คุณเป็นต้นฉบับ เขาก็จะได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น ไอ้สิ่งที่เราโพสต์มันก็เป็นเรื่องส่วนเสริม เพราะผมไม่ใช่นักข่าวไม่มีเวลาไปตะเวน เราก็ต้องเอาข่าวคนอื่นมาเขียนต่อ ใช่ไหมเราเขามีข่าวมาเนี่ยเราเอามุมแง่คิดมุมมองเรา ต่อยอดให้เขา ข่าวเขาจะยิ่งดังมีคนสนใจติดตามเยอะขึ้นอันนี้ถูกต้องแต่ไม่ใช่ไปก๊อปก็มาทั้งดุ้นอ่าถ้าก๊อปมาทั้งดุ้นต้องแชร์มาใช่ไหม เออวิธีนั้นก็คือถ้าก๊อปคำพูดเขาโดยไม่อะไรเลยก็คือแชร์มา เออแต่ถ้าเอาเขาข่าวข่าวเขามาเขียนต่อ เราก็ต้องไปเขียนที่ไป ก๊อปปี้ข้อความเขาแค่นั้นเองต้องฝึกนะครับจะได้เป็นวินัยกับตัวเองด้วยพวกเราเนี่ยคือบางทีกฎก็ชอบแหก ใช่ไหมมีกฎก็แหก มีกฎก็ไม่ชอบแต่พอไม่เอากฎมาก็ชอบ เห็นแก่ตัวมักง่ายประเทศมันไปไปไม่ถึงไหนแล้วครับ ถ้าเราไม่ฝึกวินัยคนคุณภาพคนเราเป็นแบบนี้ประเทศเราไปไม่รอดแล้ว ผมไม่มีเวลามานั่งจ้างใครมานั่งตัดต่อคลิปผมหรอกครับผมก็อยากสะดวกก็ทำไม่ได้หวังรายได้จากตรงนี้ นะผมไม่ได้หวังรายได้จากตรงนี้ ผมแค่อยากจะสร้างนักรบทางความคิด นะอยากให้คนได้ฟังเราแล้วเอาเก็บเอาไปคิด อันนี้มันมีความคุณค่ามีประโยชน์มากกว่า ใช่ไหม ถ้าผมทำคลิปเพื่อจะเอารายได้จากนี้ผมไปทำเรื่องอื่นไม่ดีกว่าละยังได้ประโยชน์กว่าอีก ทำคลิปเดินทางท่องเที่ยว สนุกกว่าด้วยเสน่ห์ของคลิปผมคือเป็นเรื่องของทัศนคติ ประสบการณ์เป็นเรื่องของมุมมอง ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไป วิจิตรพิสดารอะไรมากมายก็แค่นักจัดรายการอยู่บางคนเขานั่งจัดรายการไม่ได้ยินแต่เสียงมาทำไมคนแฟนฟังเยอะเพราะว่ามันมีสาระอยู่ตรงนั้น อันนี้คลิปผมเหมือนกันมันไม่ได้อยู่ที่การ พิถีพิถันตัดต่อสวยงามมันไม่ใช่ มันอยู่ที่เนื้อหานี่คือเสน่ห์มัน คนฟังเขาบางทีเขาไม่ได้ดูผมด้วยเขาเปิดทิ้งไว้ ขับรถก็เปิดฟังไปเรื่อยๆใช่ไหมครับหรือว่านั่งทำงานก็เปิด เขาเขาต้องการแค่ได้ยินเสียงคนเองผมบ่นแบบนี้หลายคนไม่พอใจโกรธเนี่ยไอ้พาดหัวเนี่ยกูสอยร่วงมาแล้วเนี่ยผมไม่รู้เพจไหนผมเห็นเอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะคนมันก็จะเข้าใจผิดกูเป็นนักเลงอีกพาดแบบนี้คุณว่าเอามันจะเป็นประโยชน์กับผมหรือมันจะเป็นโทษกับผม คนมันอยากจะลองไอ้มาร์คมันเจ๋งจริงว่ามันสอยคนร่วงคาโต๊ะจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยควรทำที่ไหนอะ ใช่ไหมพาดหัววันนี้มันเอาแต่สะใจตัวเองอะถามว่าน่าสนใจไหมโอ้โหคนเห็นแม่งก็กดเข้าไปดูเลยไอ้มาร์คสอยใครร่วงคาโต๊ะวะเย็ดแม่ฟังเนี่ยเอาไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอาซะจนกูเสียวตูดเลยเหี้ยเดี๋ยวก็มีคนอยากลองของ เฮ้ยได้ข่าวมึงสอยคนร่วงคาโต๊ะแล้วมาเจอกูหน่อยกำลังนั่งแดกข้าวเพลินๆไอ้เหี้ยงานเข้าเลยอ่ะคุณว่ามันใช่เรื่องป่ะ ไม่มีอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นเหรอวะ คนแม่งดูเสร็จไอ้กูเพิ่งเห็นมึงเมื่อกี้มึงล่อใครร่วงคาโต๊ะมา กูกำลังแดกข้าวอยู่กับลูกกับเมียชิบหายงานเข้าแล้วเพราะมึงพาดหัวแบบนี้ มึงว่ามันใช่เรื่องป่ะ นึกถึงสวัสดิภาพกูมั่งนะไอ้เหี้ยมึงเอาประโยชน์จากกูมึงแม่งไม่เคยคิดจะถนอมกูมั่งเลยมึงไม่คิดว่ากูจะเสี่ยงตีน คนแม่งมองกูเป็นนักเลงไปแล้วนี่กูเป็นนักวิชาการแต่กูคนคนพูดไม่เพราะท่านเองแต่วันนี้คนบางคนแม่งเห็นแค่พาดหน้าปกมึงมันคิดว่ากูเป็นนักเลงเป็นกุ้ยข้างถนนนะ นะ หัดมีความสร้างสรรค์หน่อย